สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ อากาศร้อนซะเหลือเกินนะครับ พี่น้องเนาะ ก็ขอโทษขออภัยนะครับ ในการแต่งตัวนะครับ เนาะมันเพิ่งอาบน้ำนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี อากาศมันร้อน นะครับ ก็ตั้งแต่เช้าเลย <coughs> นะครับ ตั้งแต่เช้านะครับ ไม่ได้ทำคลิปอะไรนะครับ ทุกท่านเนาะ ตื่นเช้ามาก็ ขึ้นไปหยอดน้ำกรดนะครับ อยู่ที่ไร่ภูหลวง ซึ่งเมื่อคืนนะครับผมก็ ขึ้นไปกรีดนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี แบบว่า ฝนตกใส่แล้วเนาะทุกท่าน โอ้โหน้ำยางอย่างนี้เลยนะครับ ทุกท่าน อ่า นะฮะ น้ำยางก็เริ่มออกนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะหยอดน้ำกรดเสร็จนะครับ นะก็ไป ไถไร่รับจ้างนะครับไถไร่รับจ้างนะครับ กว่าจะเสร็จเนาะ ก็เกือบเที่ยงนะครับ เอฟ ซี นะกลับลงมาทานข้าว ทานข้าวเสร็จนะก็ลงไปปรับนาไถนา นะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย นะครับ เอฟ ซี นะ นะก็ขึ้นมารับมีด ต่อเลย นะครับรับมีดกรีดยางว่าจะไปเปิด ยางอยู่ที่ไร่ภูกระปาด นะครับ ซึ่งเมื่อวานเนาะพวกเรานะไปใส่ปุ๋ย นะครับ วันนี้ก็อ่ะ อู้ฟ้าร้องนะ วันนี้ก็ว่าจะขึ้นไปเปิดหน้ายางนะครับ ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกากว่าๆนะครับ ดู ดูทรงแล้วนี่ น่าจะไม่ได้ขึ้นไปนะครับ ซึ่ง ฟ้าคะนองในตอนนี้นะครับ พี่น้อง อ่า เสียงฟ้าดัง นะครับ พวกเราก็ไม่รอช้านะฮะ ชาร์จแบตเตอรี่นะครับอ่านู่น ลุงนี้ก็พร้อมนะครับอ่า ลุงนี้พร้อมไปส่องอึ่งนะครับ อ่า ตกแล้วบอก ตกแล้วพี่น้องเอ๋ย อ่าเอาคืนนี้นะครับทุกท่าน น้องไอเดียนะครับว่าจะไปด้วย นะครับอ่า อ่าก็ภาวนาขอให้ตกแรงๆนะครับ เที่ยวที่แล้วเนาะงวดที่แล้วที่เราไปส่องอึ่งนะครับ ไม่ได้ทำคลิปให้พี่น้องทางบ้านได้ชมเลยนะครับก็อย่างว่านะครับโทรศัพท์ผมเนี่ยมันมันกันน้ำนะครับ กันน้ำออกได้อย่างเดียว นะครับมันไม่กันน้ำเข้านะครับ ก็เลยไม่ได้พกไปด้วย ไม่ได้ถ่าย ให้พี่น้องทางบ้านนะครับก็ เร่งเนาะเร่งจับอึ่งนะฮะ งวดที่แล้วเนี่ยผมได้สิบเจ็ดกิโลนะครับ อ่าสิบเจ็ดกิโลนะขาย ได้เงิน สองพันแปดร้อย สองพันแปดร้อย บาท ส่วนตรงนี้ ได้สิบสี่กิโลเนาะ นะพวกเราก็แบ่งกินด้วยนะ เอฟ ซี นะแบ่งกินด้วยนะฮะตรงนี้ได้สอง สองพันสามร้อย บาทนะครับอืม โอ้รวมกันก็ห้าพัน ห้าพันเอ็ดนะครับ อ่า อ่า ร้อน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 ก็เร่งทำงานนะครับฝนตกก็ไถหุดนาใส่ปุ๋ย นะครับอ่าใส่ปุ๋ยยาง นะครับ ก็เหลือ อ่าไปพ่นยานะพ่นยาฆ่าหญ้านะครับอ่าไถสวนยางเล็กใส่ปุ๋ยยางเล็ก นะครับพ่นยาฆ่าหญ้า อ่ายางใหญ่นะฮะ ปีนี้นะครับพวกเรานะก็อย่างที่ ผมเรียนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะตั้งแต่เมื่อวานนะครับว่า พวกเราไม่ได้กรีดแล้วนะฮะอยู่ที่ ไร่พ่อของคุณกินะครับซึ่งมันเป็นงานของบ่าวปุ้ยนะครับทุกท่าน นะปีที่ผ่านมานะบ่าวปุ้ยบอกว่าอ่ะอยากจะพักนะฮะเปลี่ยนเปลี่ยนกันนะฮะ เอฟ ซี ซึ่งสวนยางอยู่ที่ภูกระปาดมันเป็นของแม่ยาย นะตอนแรก นะครับแม่ยายว่าจะ ขึ้นไปกรีดเองนะครับพี่น้อง นะว่าจะขึ้นไปกรีดเองแล้วทีนี้ บ่าวปุ้ยก็เลยกลับลงมานะกรีด นะแปลงของ ตัวเองนะที่ตัวเองหานะครับซึ่งแปลงของพ่อของคุณกีนี่ บ่าวปุ้ยเป็นคนหานะครับเป็นงานของบ่าวปุ้ยนะไม่ใช่งานของพวกเรานะครับพี่น้อง อ้าว ก็พากันคุยกันอยู่นะครับ ถ้าแม่ยายขึ้นไปกรีดเอง แล้วบ่าวปุ้ยกรีดอยู่ตรงนี้แล้วเราจะไปกรีดที่ไหน <laughs> ก็คิดเห็นแต่ ผู้หลวงนะครับซึ่งมันเป็นไร่ของผมเองนะครับพี่น้อง ร้อยกว่าต้นนะครับ แล้วทีนี้ก็ให้แม่มาต่อยเข้าไป ทาบทาม หา สวนยางนะฮะ ก็อย่างว่าเนาะทุกท่าน สวนยางมันก็ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับพี่น้อง คนที่กรีดประจำเขาก็มีอยู่นะครับ พวกเราก็อ่ะตกงาน <laughs> นะครับเอาไปเอามานะครับพี่น้องทุกท่าน แม่ยายขึ้นไปกรีด นะครับขึ้นไปเปิดหน้ายาง สงสัยจะไม่ไหวนะครับเออ นะครับก็ อายุเยอะเนาะทุกท่านเนาะเออ คนอายุเยอะนี่เก่งแต่ปากนะฮะแต่ร่างกายมันทำไม่ได้นะครับพี่น้องทุกท่าน
เออ
อืมนะ เออเก่งแต่ปากแต่ร่างกายมันทำไม่ได้เนาะก็อย่างพี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละนะครับอืม นะฮะ อะไร โอ้นะเพิ่นไม่อยากให้ว่าพูดเยอะนะฮะพี่น้องเพราะว่า มันกระทบกระเทือน <laughs> นะสรุปพวกเราก็ได้ขึ้นไปกรีดนะครับพี่น้องทุกท่านเนาะอืม โอ้ย ฝนตกแล้วฝนตกแล้วทุกท่านเอ๋ย ตกแค่นี้บอตรงนี้ โอ้น่าจะตกแรงๆเนาะเพราะว่าพวกเราไป หว่านปุ๋ยนะฮะเมื่อวานก็อยากจะให้ปุ๋ยมันเปื่อย นะครับ โอ้ยไม่ได้เปิดหน้ายางแล้ววันนี้ นะครับอ้าวไม่เป็นไรเนาะ ก็ หลายคนอยู่เนาะที่ยังไม่ได้เปิดหน้ายาง นะครับ ลุ้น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 จะได้ไปส่องอึ่งหรือเปล่าพี่น้องเอ๋ย นะครับ เงียบ หมดแล้ว โอ้ อะ ฟ้าร้องน่าจะทาง ทางห้วยแค่บอกตรงนี้ทางเราไปส่องอึ่งบอก เอาโอเคนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะคลิปแรกของวันนะครับ เดี๋ยวลุ้นเนาะว่าพวกเราจะได้ไปส่องอึ่งหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย สวัสดีครับ